สวัสดีครับท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ทางอิสราเอลนะครับปรับขึ้นค่าแรง จาก ชั่วโมงละ สามสิบเอ็ดจุดสอง นะครับเป็น สามสิบสองจุดสาม เชคเกลนะครับ ก็ ตั้งแต่ชั่วโมงที่หนึ่งถึงชั่วโมงที่แปดนะครับส่วนชั่วโมงที่เก้ากับชั่วโมงที่สิบ ก็จะได้ชั่วโมงละ เอ่อ สี่สิบจุดสาม เชคเกลนะครับ ส่วนชั่วโมงที่สิบเอ็ดขึ้นไปก็จะประมาณ สี่สิบแปดจุด สาม เชคเกล นะครับก็พูดง่ายๆคือว่าเวลาปกติที่เราทำงานก็จะประมาณ แปดชั่วโมงนะครับก็ชั่วโมงที่หนึ่งถึงชั่วโมงที่แปดก็จะได้ชั่วโมงละ สามสิบสองจุดสาม นะครับแล้วก็ชั่วโมง โอ ที ก็จะเป็นชั่วโมงที่เก้ากับชั่วโมงที่สิบ ก็จะได้ชั่วโมงละ สี่สิบจุดสาม เชคเกล แต่ทีเนี้ยก็จะมีบางที่นะครับก็คือ อาจจะไม่ได้หรือว่านายจ้างไม่ขึ้นค่าแรงให้เพราะส่วนใหญ่ที่ขึ้นให้ก็จะเป็นคิบบุต คิบบุตนะครับแล้วก็ส่วนที่ไม่ขึ้นก็จะเป็นโมชาร์ป นะครับบางบางที่ทางทางแถวภาคใต้เนี่ยก็จะได้ชั่วโมงละยี่สิบห้าก็มีชั่วโมงละยี่สิบเก้าก็มียี่สิบหกก็มีนะครับ โอ ที ก็ได้แค่ชั่วโมงละสามสิบ นะครับก็มีหลายๆที่นะครับไม่ไม่อาจจะไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าแล้วแต่นายจ้าง ส่วนใหญ่ที่ขึ้นให้ก็คือเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับเป็นรัฐบาลกับเอกชนครับรัฐบาลก็จะเป็นคิบบุต ส่วนเอกชนก็จะเป็นโมชาร์ป นะครับ ก็พี่น้องแรงงานไทยหลายๆคนก็ ยังไม่ได้ปรับค่าแรงขึ้นแต่ว่าทีเนี้ยที่คิบบุตปรับค่าแรงขึ้นก็จะมีสิ่งที่ตามมาก็คืออาจจะเป็นภาษี ภาษีหรือว่าการหักต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าที่พักค่าข้าว ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สต่างๆนะครับก็คือเขาจะหักรวมอยู่ใน สลิปเงินเดือน ทั้งหมดนะครับพูดง่ายๆคือว่าตัวเลขอาจจะได้เยอะแต่จำนวนเงินจริงๆอาจจะไม่ได้ตาม ตามที่ชั่วโมงนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีค่าหักค่าภาษีค่าเงินฝากเงินปีซูอิมอะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีหักเยอะนิดนึงพูดง่ายๆคือหักเยอะครับส่วนในส่วนของชั่วโมงงานน้อยเอ้ยไม่ใช่ชั่วโมงค่าเงินน้อยก็อาจจะนายจ้างก็อาจจะไม่หักค่าที่พัก นะครับบางที่แถวภาค ทางภาคใต้ของอิสราเอลเนี่ยเขาก็บอกว่าจะไม่หักค่าที่พักพูดง่ายๆก็คือว่า ได้ทำงานแค่ไหนก็ได้ชั่วโมงนั้นเต็มแต่ว่าค่าชั่วโมงอาจจะน้อยหรือว่าเป็นการทำให้แรงงานไทยต้องทำโอนะครับ โอ ที เพื่อที่จะได้ค่าแรงเพิ่มมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นอย่างผมทำแค่ แปดถึงเก้า ชั่วโมงแต่ว่าทางภาคใต้เนี่ยก็จะทำประมาณ เอ่อ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงบางที่ก็สิบสี่ชั่วโมงนะครับแต่ทีนี้คิบบุตอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยให้ทำโอ นะครับไม่ค่อยให้ทำโอเพราะว่า เป็นของรัฐบาลในส่วนใหญ่เขาก็จะทำแค่แปดถึงสิบชั่วโมง อย่างมากก็คือสิบชั่วโมงครับ ไม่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 เกินนั้นส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่หรือว่าเป็นที่คิบบุตที่ผมทำงานอยู่เนี่ย ก็จะได้แค่แปดถึงเก้าชั่วโมง แล้วก็วันศุกร์ก็แค่ทำแค่สี่ชั่วโมงครับ วันศุกร์ทำสี่ชั่วโมงสองชั่วโมงแรกเป็นชั่วโมงปกติ แล้วก็สองชั่วโมงที่สองก็เป็นชั่วโมงโอครับ แต่ถ้าเป็นที่อื่นเป็นโมชาร์ปหรืออะไรเงี้ยวันศุกร์ก็ยังทำงานเต็มวันปกตินะ มันก็เลยทำให้คิบบูธอาจจะได้เงินน้อยกว่าโมชาร์ปก็มีครับ แต่บางที่ก็อาจจะได้เยอะอย่างฟาร์มวัว ฟาร์มวัวนะเพราะว่าเขาทำงานตลอดทั้งคืนนะเปลี่ยนกะกัน อย่างน้อยๆก็ได้แล้วประมาณวันหนึ่งก็ประมาณสิบ สิบถึงสิบสองชั่วโมงนะครับ ก็หลายๆคนอยากให้หลายๆคนเข้าใจ ตรงนี้มันเป็นประมาณนี้ครับ แต่ว่าถามว่าเราสามารถเรียกร้องอะไรได้ไหม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าค่าแรงไม่ตรงตามที่เขาแจ้งนะเพราะว่าโมชาร์ปนี่ก็เปลี่ยนเปรียบเสมือนการเป็นอของเอกชน เหมือนของขึ้นอยู่กับนายจ้างเขาจะจ่ายหรือแบบจ่ายชั่วโมงแล้วเท่าไหนเงี้ยคุณพอใจหรือว่าอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ครับ หรือว่าใครสงสัยอะไรยังไงก็ให้ติดต่อล่ามพูดคุยนะครับ ว่าค่าแรงเขาสามารถปรับขึ้นให้ได้หรือเปล่า ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนวันหยุดผมหยุดทุกวันเสาร์นะครับ ก็จะไม่มีตรงนี้แต่ว่าถ้าถ้าเป็นทำงานวันเสาร์ก็จะได้ค่าแรงที่สูงขึ้นไปอีกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับพี่น้องแรงงานไทยที่อยู่ในคิบบุตก็น่าจะเป็นสลิปเดือนถัดไป สลิปก็คือพูดง่ายเป็นเป็นน่าจะขึ้นค่าแรงในเดือนของเดือนเมษายนนะครับ เดือนนี้ก็น่าน่าน่าจะยังไม่ปรับนะครับ ก็จะไปปรับเดือนในเดือนหน้า เริ่มเริ่มต้นสลิปเงินเดือนของเดือนหน้าก็จะได้สลิปแล้วก็เงินก็จะเข้าประมาณวันที่เก้าถึงวันที่สิบห้าประมาณนี้ครับ ช่วงระยะเวลาประมาณนี้เนาะก็ยังไงใครสงสัยหรือว่าอะไรยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับเดี๋ยวผมก็จะหาข้อมูลมาตอบ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลทุกคนครับ ขอบคุณครับ